อืมมันจะบวชจริงเลย หืม ว่าจะบวชจริงเหรอ หืม พ่อใหญ่นายเป็นไง ฮะ ไม่ค่อยดี เดินไม่ค่อยไหวอืม อันนี้ไปหานานแล้ว <coughs> เจล่าก็ดีนะมั้งเจล่า ไม่ไปเยี่ยมที ไม่รู้ยุ่งเรื่องอะไรยุ่ง แต่ละวันแต่ละวันไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไร อืม ไม่เห็นโทรมาสักทีเงียบ ไม่รู้จะว่างวันไหนไปเยี่ยมอยู่ ไม่ค่อยว่าง อืมเป็นงั้น เออ ไม่ขอพยานานเหรอ อ่า นั่นเอาไปให้ พ่อใหญ่เวียกนู่นนะ อืม นี่พวกนั้นปลูกอยู่ ไม่ให้พระปลูกไม่โอ้ย นี่นะหลวงปู่มั่นนี่ชัดเลยนะมันตายอดตายอยากไงพระเราเนี่ยว่า พากันปลูกโน่นปลูกนี่หาอยู่หากินมันตายอดตายอยากไงว่า เข้าใจไหมตอนนี้ พาปลูกมะละกอปลูกกล้วย ปลูกฟักแฟงแตงกวา สารพัดที่จะปลูก กับพระวินัยมีอยู่พระองค์ก็ห้ามอยู่แล้ว ฉะนั้นบางครั้งก็ พาเราไปปลูกสมัยหลวงปู่มั่นพุทธิโตพ่อแม่ครูอาจารย์พูดให้ฟัง ไปเยี่ยมว่าไปวิเวกว่า นี่สร้างวัดป่า อ่านี่ก็ปลูกฟักแฟงแตงกวา อ่าสารพัดต้นฟักแฟงแตงกวาฟักทองฟักอะไรว่ากันไปเต็มสวน อ่าแม่ชี แม่ขาวก็ พากันเอาไปต้มไปยำไปแกงกินว่างั้น หลวงปู่มั่นชาติเวทนั่น มันตายอดตายอยากหรือไงว่า แล้วทำวินัยเอาไว้ที่ไหนอ่ะ ผู้ว่าการพูดให้ฟัง มันยิ่งเง่าขนาดนี้มันศึกษาลาเพศไปมีลูกมีเมียไปหาฟักแฟงแตงกวาขายที่ว่า <laughs> เออมีพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินี่ว่า แม้แต่ปลูกต้นไม้ประดับนี่พระองค์ก็ยังห้ามอยู่ว่างั้น นี่ บินเรามันยิ่งเง่าขนาดนั้นเชียวเลยว่า พ่อแม่ครูอาจารย์พูดให้ฟัง อืมว่าเอาจริงนะหลวงปู่มั่น นั่นแหละเป็นผู้มีบุญมาเกิดนะ <coughs> เดี๋ยวพวกเรานี่สารพัดที่จะปลูก พอปลูกเอง อยากจะเห็นลูกผลของมันสง่างามว่างั้น โอ้ เป็นกิจการของพระเลยไม่ไม่ดูหัวใจตัวเองว่ามันบวชมาหาอะไรใช่ไหมล่ะ เนี่ย ไม่เคย ตั้งแต่วันบรรพชาจนถึงวันพ่อตายนั่นไม่มีพวกนี้ นี่ขนาดห้ามลูกนะก็ได้แค่นี้อยู่นี่ นี่ว่าลูกเขามันอยู่ด้วยกันคนด้านด้านฝ่ายทางด้านฆราวาสญาติโยมมันก็หากไม่ได้ผิดอะไรเขาเป็นคนทำเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเขาอยากได้บุญตอนนั้นเขาปลูกเขาอะไรเขาเพื่อ แล้วก็อะไรเขาฟักแฟงแตงกวาเขาเพื่อที่จะ เป็นบุญเป็นกุศลเขาในการถวายพ่อแม่ครูอาจารย์เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายใช่ไหมล่ะ แต่ว่าพระยาเด็ดขาดนะลูกนั่นนะ นั่นนี่ดูหัวใจของตัวเองว่ามันเป็นเปรตเป็นผีมากขึ้นไหมนะไปหาปลูกสิ่งนั้นไว้อยู่ไว้กินไม่มีเราเนี่ย ถึงเวลาตายเนี่ยนี่คือแบบอย่างที่ดีนี่ พูดให้ฟังถึงเรื่องการปลูกโน่นปลูกนี่ พระองค์ก็ทรงห้าม ไม่ให้เป็นคือไม่ให้เลียนแบบ ฆราวาสญาติโยมเขา เพราะว่านี่ก็โอ้ ยาก ไม่แต่เสื้อผ้าก็ยังใส่เลียนแบบฆราวาสเขาแล้วเนี่ย ฮะ โอ้มันน่าเกลียดนะ ไป เสื้อตัด เนี่ย ตัดกางเกง เป็นเสื้อผ้ามาห้อม เป็นสีเหลืองๆนี่แหละ ใส่ทำงานกันมันจึงสะดวกสบายว่าอย่างนี้นะเริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่ พอไปมาเราจะไม่เห็นเลยนะว่าพระสมณะแท้เป็นยังไง เมื่อทำวินัยถูกทำลายศาสนาก็ถูกทำลาย มันไม่ตั้งอยู่ดูนะถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ถูกทำลายไปศาสนาก็ถูกทำลายไป อีกพวกพระเรามันงี่เง่าเฉยๆ มันจะเอาแต่ความคิดที่หัวใจของตัวเองเป็นเปรตเป็นผีก็มายุ่ง มันก็เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปที่นั่น พอเราพูดกันหน่อยก็บอกว่าเรานี่ประกาศจากช่วงพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนี่ก็มันเป็นความจริงก็จะว่าไงไม่ล่ะ ความจริงก็คือความจริงก็จะว่าไงก็จะไปเอาอะไรมายุ่ง ไปที่ไหนก็พอกันหมดนะ นี่ขนาดเราห้ามลูกนะนี่มันก็เป็นบ้าบอคอแตกมันอยู่นี่ เนี่ย เราไม่คิดจะอยู่นะถ้าเราเบื่อหน่ายแล้ว เนี่ย นี่ความเคารพมันไม่มีเรื่องของเรื่องมัน ถ้ามันเคารพมีมันก็เอาแบบอย่างผู้เป็นครูผู้บาไปใช้ที่ใช่ไหมล่ะอันนี้มันแบบอย่างมันไม่มีเนี่ยมันจะ แหวกแนวไปจะว่าไง มันแหวกแนวไปแบบพระเทวทัตนี่แหวกแนวจากพระพุทธเจ้า ไม่เป็นอย่างนั้นนะ ยากอยู่นะ ขี้เกียจเนี่ยบางครั้งก็ ทำไม มันจึงพากัน เลวทรามอย่างนั้นจิตใจของมันนี่ว่าความรู้สึกเรา เนี่ยเราสอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกมันจึงบ้าบอคอแตกมันอยู่นี่ มันจะเอาไงอีกอ่ะ นี่เรื่องของเรื่องมัน อยู่ไปที่ก็ภาวนาไปที่ใช่ไหมไปปลูกอะไรกันนักกันหนาเออปลูกต้นไม้ต้นอะไรเล็กๆน้อยๆไว้เพื่อเป็นร่มเงาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอก เราปลูกต้นนั่น นั่นต้นต้นพอที่จะเป็นร่มเป็นเงาได้นี่มันก็ไม่ได้ เป็นอะไรไม่ได้ปลูกเป็นดอกไว้ประดับประดาหรือปลูกเป็นผลไว้อยู่ไว้กิน มันก็ไม่ได้ผิดนะลูกนะ ดูว่าเป็นร่มไม้เป็นอะไรนี่ก็ปลูกไว้ เหมือนที่ต้นจันทร์ผามันก็เป็นร่มเป็นอะไร ที่มันยังทรงอยู่ได้นานแล้วก็ปลูกแล้วก็ให้ลูกปลูก ต้นนั้นเหมือนกันต้นวาสนานะ พอมันปลูกได้อย่างรวดเร็ว มันก็มันก็ขึ้นไปแล้วก็เป็นร่มเป็นอะไรให้เราอยู่ได้ นั่นมันก็พอที่จะมองเห็นว่ามันไม่โล่งไม่อะไร นั่นไม่ได้ปลูกเพื่อความสวยงามอะไรนี่ ไม่ได้ปลูกเพื่อหาอยู่หากินนี่ใช่ไหมล่ะ นี่แต่ภาคเรามันเป็นยังไงไม่ทราบทุกวันนี้ เนี่ยมันไม่อยากไปไหนก็เรื่องนี้แหละมันไม่ลงหมู่ไม่ลงคณะก็เรื่องนี้แหละ เราไม่อยากเห็นศาสนาเสื่อมไม่ใช่อะไรหรอก เราอยากเห็นศาสนานั้นทรงไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยซึ่งมรรคซึ่งผล มันจะเป็นวันที่เราคิดไหมล่ะก็แทบจะไม่มีอ่ะ นั่นแหละในครูบาอาจารย์ก็ไปใส่เสื้อใส่กางเกงไปทำงานเป็นหมดแล้ว ที่ใช้พ่อแม่ครูอาจารย์เรานี่แหละ ที่ใช้หลวงตาบัวเรานี่ เยอะแล้วนี่ มองไปไหนก็บอกว่าเอาเอาพ่อแม่ครูหากินแล้วเนี่ย เนี่ย เขาก็จะถามเหมือนกันว่าหลวงตาเคยใส่กางเกงให้พวกเธอดูเหรอ หลวงตาบัวนั่น นั่นเคยใส่เสื้อหม้อห้อม แขนยาวโชว์อวดลูกศิษย์ลูกหากันเหรอ เห็นไหม หนาวขนาดไหนก็แก่ชราภาพจนถึงจะ เท่าไหร่ละเกือบร้อยปีแล้วก็ยัง ใส่ผ้าอังจ่าแค่นั้นแหละ เอาผ้าห่ม คลุมไว้พอกันหนาวไม่ได้สำหรับ ผู้ที่ว่าร่างกาย ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ได้เห็นหลวงตาใส่กางเกงใส่เสื้อแขนยาวไหมล่ะ นี่พวกเรามีแต่เบ็ดแต่ผี เอาพ่อแม่ครูอาจารย์หาอยู่หากินนี่ไม่มีความเคารพนะนี่พูดให้ฟังตรงๆนะ ถ้าถ้ามีความเคารพนี่ไม่กล้าทำนะ ดูแบบอย่างของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่นำพามาที่ใช่ไหมล่ะ เนี่ย พระองค์ก็บอกอยู่แล้วห้ามใส่เสื้อผ้าเลียนแบบฆราวาส นั่นนะ ห้ามทำกิจการใดๆที่เลียนแบบฆราวาสโดยเด็ดขาดนะ พวกเรามันหูหนวกตาบอดใจมันมืดบอดเออแต่ว่าหูหนวกตาบอดมันพอรักษาได้นะแต่ถ้าใจมันมืดบอดนี่มันพูดมันรักษาไม่ได้หรอก แต่ความเคารพมันไม่มีอ่ะเด็กกลัวเป็นกลัวตายกลัวอดกลัวอยากเอ้าให้มันตายไปด้วยคุณงามความดีที่สร้างที่ใช่ไหมล่ะ ให้เป็นขั้นปรมัตถะโน่นนะอย่าให้เป็นพวกปทปรมะที่ เออเดี๋ยวนี้มีแต่พวกปทปรมะ ขั้นปรมัตถ์ที่โสตุโสเป็นโสตายในธรรมในวินัยมันไม่มี นี่พอเราพูดกันก็บอกว่าเรานี่ไปประกาศจ่าจ้องให้ครูอาจารย์ว่างั้นนะ แล้วประกาศจ่าจ้องที่ไหนนี่คือธรรมนี่คือวินัยไม่ดูหรือไง เนี่ยนี่ก็บอกว่าสายนั้นสายนี่เห็นไหมล่ะพ่อครูอาจารย์เคยทำไหมล่ะ เราที่ขำนะเราพูดให้ฟังตรงนะ เออ เห็นว่าหลวงตาก็ใส่เสื้อโชว์เดินโชว์สักทีใส่กางเกงเดินโชว์สักที เออที่เราลุกขาใส่เสื้อมาห้อมใส่กางเกงทำงานกันโอ้ นั่นเรื่องเขาเรื่องมัน เห็นหลวงตาขับรถโชว์โชว์ให้พวกเราเห็นบ้างไหมล่ะ เนี่ย หูหนวกตาบอดกันพวกเราเนี่ยใจบอดได้ด้วยซ้ำมีแต่พวกพระปรมากันนั่น เรื่องนี้เราเข้มงวดกว่ากันของเรา เราจึงไม่อยากออกมายุ่งกับทางโลกเขา เราว่ามนุษย์มันใจบอด มันไม่มีความละอายเนี่ย บวชมาก็สักแต่ว่าบวชไป ปฏิบัติธรรมก็แบบสักแต่ว่าปฏิบัติธรรมไปงั้น เอ๊ะมันก็แปลกนะทำไมมันไม่มีความละอายเลยนะ หน้าด้านขนาดนั้นเฉลยเราว่าที่เราไม่เคยเปลี่ยนนี่ โอ้ยถ้าได้พูด ได้ลั่นวาจาแล้วคำไหนคำนั้นเนี่ยเราเนี่ย ขออดตายดีกว่าที่จะทำผิดทำผิดวินัยนี่ ที่จะทำให้พ่อเดือดร้อนก็คือพระเจ้าเดือดร้อนนี่ ไม่ทำเราเนี่ยเป็นปกติของเรา เราจึงสบายใจเรามีความสุขที่เป็นลูกเจ้ากตัญญู แค่ไหนมันก็อย่างนั้นแหละ มันก็เลยไม่ลง โอ้ศาสนาเรานี่เลิศประเสริฐนะลูกนั่นนี่ก็เสื่อมไปเสื่อมไป ไม่จะว่าไงนะ บ้านวัดป่าพอกันพอกัน ก่อนที่จะไปเจอพ่อแม่ครูอาจารย์สักรูปนี่โห งมเข็มในท้องมหาสมุทรนี่ยังพองมได้นะ จะไปงมหาพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ทรงคำทรงวินัยตรงใจที่บริสุทธิ์ไปงมที่ไหนล่ะ พระเจ้าทรงบัญญัติว่านี่ถูกต้องหมดนะ จะไปหาผู้ที่สิ้นอาสวะจะไปหาหนึ่งในเท่าจำนวนเท่าไหร่ล่ะ หาได้ไหมล่ะหาไม่ได้หาแทบไม่ได้ ก็เพราะไม่ทราบว่าจะไปหาคนในจำนวนเท่าไหร่ผู้ที่ทรงมรรคทรงผล ทรงธรรมทรงวินัยเนี่ย ที่พวกเรามัน มันไม่มีความละอายนะไม่รู้จะพูดยังไง พูดให้ฟังแล้วก็แล้ว อบรมแล้วก็แล้วก็เท่าเขามัน มันไม่มีอะไรดีขึ้นมา เนี่ย ทำให้ครูบาอาจารย์เดือดร้อนนี่ไม่เป็นกรรมหนักลูกนะ จะช่วยครูช่วยบาในการรักษาหลักธรรมหลักวินัย ตัวอย่างแบบอย่างก็ทำให้เห็นทำให้เห็นอยู่มันก็ยังบ้าบอคอแตกกันอยู่ นี่พูดถึงเรื่อง พระวินัยของพระมีห้ามไว้หมดนะ เนี่ยนี่คือไม่เราที่จะ ทำให้นั่นให้ลูกให้หลานเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ในการครบรอบนี่ พอพระวินัยห้ามเราก็ยังไม่ทำนะ อืม เดี๋ยวมันจะหูหนวกตาบอดนี่ใช่ไหมล่ะนี่เรื่องศึกษา มันก็ มากใช่ไหมล่ะมันก็หลายพันข้อ ในอนุบัญญัติที่บัญญัติต่อมาก็ที่ใครเป็นผู้ทำกับพระเรานี่แหละเป็นคนทำที่บัญญัติต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆเป็นพันๆข้อนี่ก็เพราะว่าพระเราเป็นคนทำสิ่งที่ควร สิ่งที่ไม่สมควรนั่นแหละสิ่งที่ไม่สมควรก็บอกว่าควรนั่น สิ่งที่สมควรก็บอกว่าไม่ควรนั่นแหละพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติห้าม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 ไว้ อืมนั่นแหละ เพราะนี่มันก็น่าคิดอยู่นะลูก คนเรานี่ถ้ามันมีความอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยมีความเคารพในเทิดทูนในผู้เป็นพ่อหน่อยมันไม่เป็นนะลูกนะไม่ทำชั่วได้ประการทั้งปวงนะ ไว้เราอยู่นี่เราไม่เคยได้ทำให้ใครเดือดร้อนพ่อแม่เราก็เราก็ไม่เคยทำให้ท่านเสียใจสักที ครูบาอาจารย์ที่เราไปอยู่ด้วยเราก็ไม่เคยทำให้องค์ท่านเสียใจสักที พลานิสงส์ไม่มีเลยเรานี่นะไม่เห็นเลยมองไม่เห็น อ่า มีแต่ก็โอ้เลอะเลอะเทอะเทอะเป็นอย่างนั้น เนี่ยพูดให้ฟัง พูดถึงความเคารพเทิดทูนในครูในบา ต้องเคารพเรื่องธรรมเรื่องวินัย เพราะธรรมวินัยเป็นตัวของพระพุทธเจ้าเลยจะว่าผู้แทนก็อย่าไปคิดเป็นของจริงอยู่อย่างนั้น ถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยผู้นั้นก็ทรงมรรคทรงผล นั่นทรงบุญภาวาสนาบารมีข้อไปในการพบรูปพบเล่รูปภพก็ถือเลื่อนลั่นไปหมดนั่น ใครจะสู้ สัจจะ ความจริงและความเคารพเทิดทูนในครูในบาได้ล่ะ เพียงประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตน ในผู้ที่เราเคารพนบนอบเท่านั้นก็โหพลาอานิสงส์มากมายข่ายของเกินประมาณไม่ได้ ผัวไว้ใจเมียเมียไว้ใจผัวเสมอกันโดยธรรมนั่น ก็เป็นมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่น ไม่ได้ระแวงซึ่งกันและกันและไม่คิดที่จะนอกใจซึ่งกันและกัน ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ก็มาเป็นมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยจะว่าไง นั่นลูกมีความเคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ จะขนาดไหนล่ะไม่จำเป็นต้องไปวัดวาอารามนี่ นั่น ไม่จำเป็นต้องไปทำบุญที่วัดหรอกก็ทำบุญผู้กับพ่อกับแม่นั่นก็ประเสริฐเลิศฟ้าจนประมาณไม่ได้แล้ว ทำไปไหนก็ทำดีกับพ่อกับแม่อยู่ในโอวาทของผู้พ่อผู้แม่ก็จบแล้วเนี่ย แล้วเราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนไงเดี๋ยวพอมาก็อย่างนี้ เรายังไม่เห็น สอนแล้วก็แล้วแล้วก็เท่าเขา ถึงว่าเราตายเนี่ยอ๋อฝืนฝืนทนเอาอย่างนั้น นี่พูดถึงว่าพวกบัตรปรมะมันมีมากมันใจบอด มันไม่สว่างสว่างไม่มีความคิดในแง่มุมที่ดีเลยทำนองนั้นนะ เนี่ยวันที่เราจะแก่ชราภาพไปเราจะตายไปไหนเราก็ไม่ทราบนะ นี่มันก็หกสิบปีแล้วนี่ อืม เอาเพื่อนนี่ก็ตายไปหลายคนแล้วนะ น้องน้องก็ตายเนี่ย น้องที่บ้านก็ตายไปหลายคนแล้ว นี่เรานี่รอดออกมานี่ นี่ช่วงที่เราหนีออกบรรพชาก็เรื่องนี้แหละ น้องๆก็ตายไปหลายคนนะ อยู่ด้วยกันคุกคีกัน ไป ทำงานไปอะไรด้วยกันน้องๆทั้งนั้นแหละอายุเลยไปตั้งเป็นสิบสี่ปีเลยเราไปนี่ตายแทบหมดนะ ที่ที่รักเราก็ตายตายไม่เหลือเราไว้นั่นนะ นั่นนะมันเป็นธรรมะใหญ่นะก็เรียกว่า โหธรรมที่ยิ่งใหญ่นะ ตัดสินปัญหาได้มันก็ดี ถ้าตัดสินปัญหาไม่ได้มันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ทุกข์ทรมานในการเวียนว่ายตายเกิดตกนรกหมกไหมเป็นสัตว์เดรัจฉาน ยากมากที่จะเป็นมนุษย์นั่น ยากที่สุดเดี๋ยวนี้เราเป็นมนุษย์แล้วมันก็สมควรยิ่งที่จะทำใจให้เป็นมนุษย์ด้วยไม่ใช่ว่ากายวาจานี่เอ้ยไม่ใช่ว่ากายนี่เป็นมนุษย์วาจาเป็นสัตว์เดรัจฉานกิริยาท่าทางก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นสุรกายไป ใจก็ยิ่งมืดบอด ยิ่งเร็วกว่าสัตว์เดรัจฉานไปมันก็ไม่ถูกลูกมันต้องคว่ำหมดนะกายเป็นมนุษย์ใจเป็นมนุษย์วาจาเป็นมนุษย์กิริยาท่าทางเป็นมนุษย์มันถึงถูกอ่ะ ไปไหนมาไหนมันก็สง่างามหมดนะ เนี่ยใครจะสอนเราก็เท่าพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะ พุทธเจ้าบัดขึ้นผู้สอนพวกเราโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวนี่ดีพวกเรามันโอ้ ไม่ประพฤติปฏิบัติตามไม่รับคำสอนไม่น้อมรับคำสอนมาประพฤติปฏิบัติมันก็ยากอยู่ อย่างถึงว่าตายนี่ดูเท่าเขา อืมไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้ละ โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะมีแต่เสริมเพิ่มไป อยากทำอะไรก็ทำไป เล็กก็บอกว่าสบายใจ เอ้า สบายใจแล้วทำให้พ่อเดือดร้อนไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องนั้น เมื่อพ่อเดือดร้อนแล้วเราเป็นเราเราเป็นบาปหรือว่าเป็นบุญ เราแยกแยะอยู่แล้วว่าก็ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนี่มันก็เป็นบาปอกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยจะไปไม่ได้ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ก็ไม่เข้าใจอีกไม่ล่ะเปรตผีมันมีมาก นี่เราไม่เคยทำนะนี่พ่อไม่เคยทำอืมพวกนี้ฟังตรงๆนี่แม้แต่ปลูกไอ้ พริกเพียงต้นเดียวก็ไม่ไม่เคยอ่ะอยู่กับพระยาดาที่กี่เดือนเดือนกว่า ไม่ทำอะไร นั่นเราไม่ได้แตะต้องอะไรเลย ที่พักที่อาศัยก็ เอาแต่แค่พระยานาทำให้ให้เข้าที่ดีเราก็ไม่เข้าไปนะ เนี่ยให้เข้าไปในไอ้ที่พัก เถียงนาเพื่อนเราก็บอกว่าเว้ยเราไม่เข้าไปหรอกเพราะเถียงนานั้นมีคนอยู่อยู่ นั่นมีเสื้อผ้าของฆราวาสญาติโยมอยู่ทั้งหญิงทั้งชายนี่ พระพุทธเจ้าห้ามเข้าไปนั่น อืม มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นนะ เพราะว่าเรากำลังเที่ยว หาสถานที่ทำจิตภาวนาเพื่อมรรคเพื่อผลอยู่ ใช้ธุดงควัตรให้เป็นประโยชน์ ต่างผลเปียกผมก็มันอยู่กันแหละจะตายตายไปเลยเนี่ยรู้ตัวว่าเกิดก็ภาวนาละกิเลสที่นั่นต่อที่นั่น นั่นแหละเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ ใจต้องมีความหนักแน่นต่อผู้เป็นพ่อก็คือพระพุทธเจ้าต่อธรรมต่อวินัย ไม่เคยเห็นครูบาอาจารย์ปลูก มะละกอปลูกฟักแฟงแตงกวากินก็บอกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเออเพื่อแบ่งเบาภาระญาติโยมไม่อยากจะไปยุ่งกับโยม อย่างนั้นก็ถือขาลาเพศไปที่ไม่มีเหลือได้ทำอะไรวินัย ไม่ดูหัวใจของตัวเองด้วยมันอยากกินไหม เนี่ยพูดให้ฟังตรงนะลูกนะมีความอยากไหม เนี่ยอยากพวกฟักแฟงแตงกวาไหม อาหารถูกปากที่รสชาติอย่างนี้ชอบอย่างนี้ใช่ไหมจึงพากันปลูกกิน นั่นเรื่องของเรื่องมันก็ลงตรงนั้น มีอะไรก็ฉันอย่างนั้นนั่น นี่เรามีนั่นก็เราเราก็ไม่ใช่ว่าเราก็ไปยุ่งใช่ไหมล่ะ มีเราก็ฉันไม่มีเราก็ไม่ฉัน ไปบิณฑบาตได้ข้าวแต่ข้าวเปล่าๆมาแล้วก็ฉันแต่ข้าวเปล่าๆบิณฑบาตไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ไม่ฉัน ยกเว้นน้ำพอน้ำนี้ พระพุทธเจ้าให้ใช้เป็นประโยชน์ เพราะว่าไม่ต้องรับประเคน ขอให้กองให้มันสะอาดสะอ้าน ทำมากลบมีผ้ากองอย่างดีนั้นใช้ได้ ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องรับประเคนก็คือน้ำและไม้สีฟัน ก็บอกไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมล่ะเพราะน้ำตัวนี้มันหล่อเลี้ยงร่างกายได้ ไม่ฉันข้าวเลยเป็นเดือนมันก็อยู่ได้แต่เพราะว่าน้ำนี้ขาดไม่ได้ โอ้พระองค์นี่ชาไปหมดชาไปหมด เวลานอนพระองค์ก็ชา เห็นไหมล่ะทำไมจึงจึงนอนตะแคงขวา ทำไมจึงไม่นอนตะแคงซ้าย ลองหมอเข้ามาพี่นะแต่ลองที่ พวกหมอเขาก็โหมหัศจรรย์นะพระพุทธเจ้านี่ ไม่ใช่ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกจึงเป็นอนามัยเอกของโลกด้วยดูดิจะขนาดไหนพระพุทธเจ้าเรา ฉลาดไหมล่ะไอ้ใครจะเกินพระพุทธเจ้า โลกเดี๋ยวนี้อยู่ได้เพราะอะไรนั่นนั่น จะว่าอนามัยต่างๆนี่ก็มาจากไหนแล้วก็มาจากพระไตรปิฎกเลย จะมาจากไหนเอาค้นดูที่ในพระไตรปิฎกการไปการมาการเดิน นั่นทำไมพระองค์จึงไม่ให้นั่งอย่างเดียว ทำไมจึงให้เดินลักษณะพอดีนั่งให้พอดียืนพอดี นอนพอดีเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีทั้งหมด นะอย่าให้นั่งนั่งมากอย่าให้ เดินมากอย่าให้ยืนมากอย่าให้นอนมากให้เสมอไปถ้าเดินแบบนี้ถ้านั่งแบบนี้ถ้านอนแบบนี้โอ้ย เสมอไปหมดพระองค์นี่ ความฉลาดเข้าไปในการพบรูปพบแร่รูปพบสอนพวกเรานี่เป็นอนามัยโลกไหมล่ะ นักวิทยาศาสตร์อีกของโลกไหมล่ะนั่น เดี๋ยวโรเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เห็นไหมล่ะ ไม่ตายเพราะหลักคำสอนพุทธเจ้าที่ สร้างปรมาณูขึ้นมาขนาดไหนล่ะเอ้า ไอ้การพบรูปพบและรูปพบใครจะเกินล่ะ ไอ้จะบอกว่าพุทธเจ้าสมัยเก่าคร่ำครึหลักธรรมหลักวินัยก็ถามดูดิพวกเรามันถึงไหมก็เรียนให้มันจบสิ พวกฝรั่งมันเก่งมาจากไหน ถ้าไม่เก่งมาจากพระไตรปิฎกของเรานั่น สร้างอาวุธนิวคงนิวเคลียร์ได้มาจากไหนล่ะก็มาจากพระไตรปิฎกนั่น นั่น นักวิทยาศาสตร์ของโลกนะ เขาจึงหมอบหมอบไปไหมทางเยอรมันจึงนำหลักคำสอนของพระเจ้าไปเพื่อปฏิบัติไปเจริญทางด้านนั้นของเรามันต่ำซามลงไปต่ำซามลงไปคิดว่า เนอะสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้เลือดประเสริฐมีสติกำลังปัญญาศาสนาพุทธค้ำคึกอย่าว่างั้น หรือดูใจของพวกเรานะลูกมันฉลาดไหม นั่น โอ้ยเรานี่เป็นพ่อหมดนะนี่เราจะสอนใครนี่ ไม่คิดจะสอนใครหรอกไปมามันก็ได้สอนอย่างนี้ มันก็เบื่อนะ สอนแล้วมันก็ไม่ได้ผล เนี่ย นี่พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงท้อพระทัย ไม่อยากสอนใครนะนี่ลงตรงนั้น เออ จะรู้แล้วก็เข้าป่าเข้าตายในป่าในเขาจบกันเสียทีขี้เกียจนองนั่นแหละแต่ก็ด้วยความพระเมตตาของพระองค์ก็ครอบไปหมด สู้ สู้ตั้งสี่สิบห้าพรรษา อ้าวตอนนี้พอแล้วละตั้งหลักปักฐานได้แล้วละ พระดีก็มีพระเลวก็มีอ้าวโยมดีก็มีโยมเลวก็มีอ้าวมันอยู่คู่กันนั่นแหละ เราไม่อยู่ละเข้าสู่มหาปรินิพพานนั่นแหละก็ตัดสินพระทัย ตัดสินปัญหานั่นข้ามกามภพรูปภพและอรูปภพเข้าสู่มหาปรินิพพาน นั่นแล้วจะถูจะอยู่เด้อก็ว่างั้นแหละกูสอนลูกสอนหลานดีแล้วก็ลูกแล้วแต่ลูกหลานนะก็ว่างั้น ลูกหลานไม่ดีก็ปล่อยไปตามกรรมมา เนี่ยนี่พูดให้ฟัง ถือว่าเราเกิดเป็นมนุษย์นี่สุดที่แสนประเสริฐนะลูกนะจะทำอะไรขึ้นก็ให้มีสติกำลังปัญญาอย่าทำให้ตนเละผู้อื่นเดือดร้อน นั่นแหละมีความสุข ทำทานให้มากๆก็จะมีความสุขได้ทานแล้วก็มีความสุขได้รักษาศีลแล้วก็มีความสุขได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในโอวาทผู้ที่เราเคารพเทิดทูนเราก็มีความสุขนั่นและสุขปัจจุบันและสุขในอนาคตก็ไม่ต้องไปพูดถึงอ่ะขออนุโมทนาด้วยสาธุ